สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะเจจะพา เอฟ ซี มารับชมแนวทางฮานอยนะคะ ทุกท่าน วันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะคะ ทุกท่านค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ค่ะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมานี้เป็นการเจาะเด่นเนาะทุกคนเนาะก็คือเจาะเด่นวิ่งลูดนะคะทุกท่าน ส่วนคู่ที่ใจหามาให้เป็นการหาความน่าจะเป็นนะคะ ทุกท่านค่ะแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ ไม่ได้เข้าทุกวันไม่ได้หลุดทุกวันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราไปรับชมวันที่ ยี่สิบสี่ กันก่อนทุกคนว่าเข้าหรือหลุดนะคะ ทุกท่านคะยี่สิบสี่ นะคะ ทุกท่าน ใจให้เด่นเดี๋ยวสักครู่นะทุกคนมันหลุดกรอบนะ เพราะว่าใจจะ ใจจะเอาไปส่งในกลุ่มด้วยนะ ทุกท่าน ยี่สิบสี่ นะคะ จะให้เด่น ห้า และ สี่ นะคะ หน่วยกิตมา เจ็ด หนึ่ง เก้า ห้า ศูนย์ เด่นมา ห้า มัดรวมหลุดนะคะ เลขเด่นประจำวันหลุดนะคะ คู่ด้านบนมา หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง นะทุกท่าน หน่วยกาชาดให้ เก้า และ แปด หลุดมา สอง หนึ่ง เจ็ด ห้า หก นะคะ มัดรวมมา หก เนาะทุกคนไปเข้าน้อยมัดรวมนะคะ ห้า หก หก ห้า นะคะ เลขเด่นประจำวันมา เจ็ด เนาะทุกคนเข้าคู่ หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เนาะค่ะ หน่วยพิเศษนะคะ ให้สอง ให้สองและหนึ่งมา แปด แปด ห้า หก ห้า นะ ทุกคนสังเกตเลขไหลนะ ทุกคนวันนี้เลขไหนไหลนะคะ ทุกท่าน ห้า มาแล้ว สาม ครั้งนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ครั้งทุกคนไม่ไหลต่อไหลแค่สี่นะ ห้า มัดรวมมา หก เนาะทุกคนเนาะ ไหลแค่สี่ค่ะทุกคน อะไรไหลต่อ หก ไหลต่อค่ะทุกท่าน โดยปกติให้ สาม และ สอง นะคะ มา ศูนย์ หก สอง เก้า หก ค่ะทุกท่านค่ะ หก นะคะ มา หก สอง สอง หก คู่มัดรวมเลยนะคะสำหรับนอยปกตินะคะ ทุกท่านค่ะสำหรับนอย วี ไอ พี นะคะ มา เจ็ด สาม หก สอง หนึ่ง นะคะ ห้า กับ สี่ หลุดเลยนะ มาเข้ามัดรวม หก คู่ตัวเจาะมัดรวม สอง หก หก สอง แล้วก็ สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง นะคะ ทุกท่านค่ะ มาคู่มัดรวม สอง คู่นะ ทุกท่าน สอง หรือ สาม คู่ สาม หก หก สาม สอง หก หก สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม คู่ค่ะพี่น้องมือนี้นะคะ คู่มัดรวมแตกแตนนะคะ ทุกท่านค่ะ แต่ตัวเด่นก็หลุดเยอะนะคะ เลขไหล เลขไหลหกนะคะ ทุกคน หก ไหลต่อนะคะ ห้า ไหลแค่สี่ครั้ง หก ไหลต่อเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ครั้งนะคะ เมื่อวาน สำหรับวันที่ยี่สิบห้านะคะเจอผลการออกรางวัลยี่สิบสี่มาสี่ตัวบนน้อยปกติหกสองศูนย์หกสองน้อยพิเศษสามแปดแปดห้าน้อย วี พี ศูนย์เจ็ดสามหก สองบวกหกบวกสองบวกสามบวกแปดบวกแปดบวกห้าบวกเจ็ดบวกสามบวกหกได้ห้าสิบ ห้าสิบลบหนึ่งเหลือสี่สิบเก้าบวกหนึ่งได้ห้าสิบเอ็ดนะคะเจจะจับสองตัวเหมือนเดิมใครอยากได้สามตัวสี่เก้าหนึ่งถึงสี่เก้าเก้า ห้าศูนย์หนึ่งถึงห้าศูนย์เก้า ห้าหนึ่งหนึ่งถึงห้าหนึ่งเก้านะคะเก้าศูนย์หนึ่งตัวท้ายเจจะมาจับหนึ่งถึงเก้านะคะ เอฟ ซี ค่ะ เมื่อวานนี้สาม สามตัวเข้าไหมสามตัวตุยหมดทุกหน่อยนะทุกคนเมื่อวานนี้สามตัวไม่เข้านะคะนี่แหละพี่น้องมีเข่ากับมีหลุดช่วงนี้สามตัวไม่ค่อยไหลนะทุกคน มาดูค่ะทุกคนเก้าศูนย์หนึ่งตัวท้ายมาจับหนึ่งถึงเก้า เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้า ศูนย์หนึ่งถึงศูนย์เก้า ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า หนึ่งหนึ่งถึงหนึ่งเก้า หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้านะคะเก้าหนึ่งถึงเก้าเก้าใจได้เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าเจ็ดนะคะ เก้าแปด เก้าหกเนาะทุกคน ศูนย์หนึ่งถึงศูนย์เก้า ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์เก้านะคะ เอ่อหนึ่งหนึ่งถึงหนึ่งเก้า หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสี่นะคะ หนึ่งหก หนึ่งแปด หนึ่ง แล้วแต่ชอบนะทุกคนมักค่อยตามค่ะพี่น้อง เอาชื่อพี่น้องค่ะใจคิดตัวเลข เอ่อสักครู่นะทุกคน ขออภัยค่ะทุกคนค่ะ <laughs> ใจลืมคิด เลขเด่นน้อยพิเศษนะคะทุกคน คิดแค่สี่หน่อยนะคะขออภัยนะคะ มาดูค่ะตัวเด่นนะคะนอยเฉพาะกิจนะคะเด่นวันนี้อยู่ที่หกกับห้าทุกคน กาชาดเก้าและแปดนะคะทุกท่านพิเศษศูนย์กับเก้านะคะวันนี้เลขกระจายนะทุกคนปกติเจ็ดและหก วี ไอ พี ห้าและสี่นะคะ วันนี้นอยไม่มีความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลเมื่อวานนี้ก็ไม่เบิ้ลนะทุกคนมาเบิ้ลด้านหน้านะคะมาหามนะทุกท่านไม่มาเบิ้ลนะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะทุกคนเขียนเอ่อก้อนเมฆไว้ใส่เลขเด่นประจำวันก่อน เอฟ ซี ให้ฉายามานะคะคือเลขก้อนเมฆว่าสั่นเพิ่นว่า <laughs> มาดูค่ะทุกคนนอยเฉพาะกิจหกกับห้านะคะ เก้าห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้า เก้าหกศูนย์หกหนึ่งหกนะคะทุกท่านกาชาติเก้าและแปด เก้าแปดศูนย์แปดหนึ่งแปด เก้าเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้านะคะพิเศษศูนย์และเก้านะคะ เก้าเก้าศูนย์เก้าหนึ่งเก้า ศูนย์หนึ่งถึงศูนย์เก้าแล้วแต่ชอบนะทุกท่านศูนย์ประจำวันอาทิตย์ก็คือ ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ ศูนย์สี่สี่ศูนย์ ศูนย์หกหกศูนย์นะคะ ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ ศูนย์สี่สี่ศูนย์ ศูนย์หกหกศูนย์นะคะสำหรับเลขเด่นประจำวันอาทิตย์เนาะทุกคนเนาะเลขศูนย์ประจำวันอาทิตย์นะคะปกติเจ็ดกับหกนะคะ เก้าหกศูนย์หกหนึ่งหก เก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดนะคะ วี ไอ พี ห้าและสี่ เก้าสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่ เก เก้าห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้านะคะทุกท่าน นี่ก็คือ เอ่อ คู่แต่ละคู่เนาะทุกคนคู่แต่ละเด่นนะคะหนึ่งเด่นจะมีทั้งหมดหกคู่ต่อรอบถ้าไม่ชอบมีหกคู่ต่อวันนะคะ สำหรับเลขเด่นประจำวันอาทิตย์อยู่ที่หนึ่งกับหกเบิ้ลประจำวันคือเบิ้ลหนึ่งหนึ่งเลขหนึ่งกับเลขหก เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทุกทุกวันอาทิตย์ทุกรอบในวันอาทิตย์แต่นะคะ เอฟ ซี คะ ก่อนที่ เอฟ ซี จะตามนะคะเลขเด่นประจำวันให้ เอฟ ซี สังเกตดูก่อนนะคะว่า เลขตัวไหนไหลนะคะทุกคนตั้งแต่เช้ามาเนี่ยทุกคนตัวเลขตัวไหนไหลนะคะเราค่อยไหลต่อเนาะทุกคนเนาะด้วยความห่วงใยและความปรารถนาดีนะคะทุกท่านขาก็ เบิ่งดีๆพี่น้องสังเกตดีๆนะคะปัจจัยเป็นของ เอฟ ซี เองนะคะใจเป็น แค่แอดมินนะคะทีนี้ มัดรวมวันนี้นะคะอยู่ที่หนึ่งกับสี่ทุกคน ถ้าสมหนึ่งกับสี่นะคะมัดรวมมีเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่ง หนึ่งหนึ่ง เก้าสี่ศูนย์สี่ หนึ่งสี่นะคะทุกคนทุกคนค่ะแต่ว่า ถ้า เอฟ ซี ไม่ชอบคู่ด้านบนให้ เอฟ ซี จับเด่นแยกใส่มัดรวมหน่วยเฉพาะกิจหกและห้ามัดรวมหนึ่งและสี่ หกห้าห้าหก หกหนึ่งหนึ่งหก หกสี่สี่หก ห้าหกหกห้า ห้าหนึ่งหนึ่งห้า ห้าสี่สี่ห้าอย่างนี้เป็นต้นนะคะทุกคนให้จับไขว้แบบนี้แต่นะคะทุกท่านก่อนที่ท่านจะจับไขว้แบบนี้ให้ทุกคนดูก่อนทุกคนนอยกิจกับนอยกามาในแนวทางคู่ตัวเจาะมาในแนวทางคู่เด่นแยกกับมัดรวมหรือ คู่เด่นแยกกับเลขเด่นประจำวันวันนี้เลขหนึ่งชนนะทุกคนหนึ่งมัดรวมกับหนึ่งเลขเด่นประจำวันชน วันนี้ตัวหน้าได้หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสี่หนึ่งสี่นะทุกคนค่ะมันจะมาไหมหนึ่งสี่หนึ่งสี่ทุกคนจะมาหามหรือจะมาแบบไหนเราไม่รู้นะคะทุกท่าน ทีนี้นะคะใจจะพาทุกคนมาวิเคราะห์แนวทาง หน่วยเฉพาะกิจกับหน่วยกาชาดนะคะทุกท่านค่ะคือหน่วยวัดดวง เอฟ ซี จะตามเด่นแยกจะตามมัดรวม หรือจะตาม เลขเด่นประจำวันนะคะทุกท่านหรือคู่ตัวเจาะคือหน่วยวัดดวงล้วนๆหน่วยกิจกับหน่วยกาเด่นแยกไหลคู่ตัวเจาะไหลทุกคนสามารถไหลต่อได้เรื่อยๆถึงหน่วย วี ไอ พี แต่ถ้าเมื่อไหร่เด่นแยกหลุดนะคะหน่วยกิจหน่วยกาหน่วยพิเศษหลุดหมดให้ทุกคนมาดูว่าหนึ่งกับสี่ไหลหรือไม่หนึ่งกับหกไหลหรือไม่ค่อยตามนะคะทุกคนค่อยไหลต่อแต่ถ้าหลุดหมดนะคะหน่วย เอ่อ นอยกิจหลุดนอยกาชาดหลุดนอยพิเศษหลุดมัดรวมหลุดเลขเด่นประจำวันหลุดใจไม่อยากให้ทุกคนตามเจ็ดกับหกกับห้าสี่นะคะทุกคนให้ทุกคนนอกเหนือจากว่าในนอยกิจนอยการนอยพิเศษเนี่ยทุกคนมันจะมีเลขไหลนะคะเจ็ดกับหก ห้า สี่แล้วค่อยไหลต่อนะคะทุกท่านถ้าไม่มีให้ทุกคนวิเคราะห์ตัวเลขด้วยตัวเองว่าในสามนอยแรกเนี่ยทุกคนตัวเลขตัวไหนไหลเราจะไหลต่อไปนอยปกติกับนอย วี ไอ พี นั่นก็คือการวิ่งลูดนะคะทุกท่านถ้ายังจะจะตามนอยปกติกับนอย วี ไอ พี ถ้าอยากรอดนะทุกคนแนวทางรอด มีแค่นี้นะคะทุกท่านค่ะก็ หวังว่านะคะคำอธิบายของใจจะมีประโยชน์กับ เอฟ ซี ไม่มากก็น้อยนะคะ ทุกท่านค่ะสำหรับแนวทางวันนี้ก็ จะประมาณนี้นะคะ ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านมอบให้สำหรับวันนี้ใจขอให้ทุกทุกท่านโชคดีนะคะโชคโชคมันมันสุขสุขคนพี่น้องสวัสดีค่ะ